สวัสดีครับ sakchai Channel วันนี้เป็นวันเข้าเวรครับ รับแจ้งว่ามีเหตุช่วยเหลือแมวครับ
ช่วยเหลือแมวเหรอครับ
เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ครับที่จะต้องไปช่วยเหลือประชาชนครับ ตามผมมาครับว่าผมจะไปช่วยยังไงบ้างไปเลยครับไปเลย พอเราได้รับแจ้งว่ามีประชาชนร้องขอความช่วยเหลือใช่ไหมครับนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราต้อง แจ้งไปที่ศูนย์วิทยุให้ศูนย์วิทยุว่ารู้ว่าเราจะไปปฏิบัติหน้าที่ที่ไหนนะครับ ดูวิธีการแจ้งครับ
พระรามจากคลองเตยเปลี่ยน
คลองเตยเปลี่ยน
คลองเตยสามหนึ่งควบคุมเคลื่อนที่เร็ววสี่เหตุห้าศูนย์หนึ่ง ซอยสุขุมวิทยี่สิบหกเปลี่ยน
คลองเตยสามหนึ่งเคลื่อนที่เร็ววอสี่เหตุห้าศูนย์หนึ่งซอยสุขุมวิทยี่สิบหก สิบหนึ่งหนึ่งห้า
เสร็จขั้นตอนในการแจ้งรหัสผมรหัสสามหนึ่งนะครับคลองเตยสามหนึ่ง
รามฟัง
ก็จะไปช่วยประชาชนตามผมมาเลยครับไปไปไปกัน ครับมาถึงที่เกิดเหตุแล้วครับ ร้องขอว่ามีน้องแมว นะครับ ติดอยู่ในห้องเครื่องรถยนต์นะครับพอมาถึงขั้นตอนแรกเราต้องแจ้งศูนย์วิทยุก่อนนะครับ พระรามคลองเตยสามหนึ่ง พระรามคลองเตยสามหนึ่ง
คลองเตยสามหนึ่งเปลี่ยน
วสิบห้าศูนย์หนึ่งกัน
คลองเตยสามหนึ่งวอสิบเหตุห้าศูนย์หนึ่งสิบหนึ่งสองสาม
ไปหลังจากนั้นไปช่วยเหลือประชาชนไป เป็นเป็นยังไงครับ ติดอยู่ข้างในเห็นตัวแมวไหม
ไม่เห็นพี่มีแต่เสียงได้อยู่ฝั่งขวามือตรงนู้นนะ โซนนั้นนะพี่
ได้ยินแต่เสียงใช่ไหม
ครับ
อ๋อ
เห็นไหมเรามาจอดแล้วพี่ก็มาจอด
เมียวเมียวเมียว เมียว
ไข่ตัวเล็ก
อยู่ตรงไหนนะ
ยกเปล่า
ยกเข้าไปพี่ไม่มีแรงก็ตาย
เห็น
เนี่ยครับเห็นแล้ว
เห็นไหม
เนี่ย
ติดอยู่ตรงไหน
แมว
ฮะ
เนี่ยมันติดตรงเนี้ย
เอาดูดูครับท่านผู้ชม
เนี่ย เห็นพอมันใกล้โหดยังอยู่กล้องไงเดี๋ยวนี่นี่นี่
วิธีการช่วยเหลือเราจะช่วยยังไงครับ
ต้องถอด
เจ้าหน้าที่
ถอด
ช่วยยังไงนะครับ ต้องถอดอะไรครับ
ถอดตรงนี้ครับเนี่ย
ถอดอะไร
นี่ครับตัวแมวมันตรงนี้ครับเนี่ย นี่ครับแมวเนี่ย มันมุดลงไปตรง
เอาเอามือล้วงเข้าไปได้ไหม ฮะ
หน่อย
เอามือล้วงเข้าไปให้มันกัดแล้วก็หยุมปากมันออกมา
ได้พี่วิธีนี้ก็เฟี้ยวดีพี่
อ่าได้นะโอเคหลังจากนั้นไปรักษาตัวอีกหมดเป็นแสน โดนแมวกัดแขกผู้เกียรติทุกท่านโทษชึ่ง ไม่เหลือหรอครับ แมวกัดนะคุณผู้หญิง แมวพวกแมวพวกอันนี้มันกัดกัดแล้วมันต้องฉีดยา
ต้องถอดแล้วแหละ
ต้องถอดตรงเนี้ย
ต้องถอด สตาร์ทเครื่องได้ไหม
มันออกไปไหน
ฮะ
มันเข้าไป
อ๋อมันเข้าไปในซอกมันออกไม่ได้
มันอยู่ตรงเนี้ย
คุณผู้หญิงเจ้าของรถใช่ไหม เอ่อ มันต้องถอดหรือตัวที่มันเป็น บังโคลน ตัวกระจังหน้าใช่ไหม เอาไงดีอ่ะ
ถ้าเราไปเข้าศูนย์เนี่ยมันจะตายไหม
ไม่อะครับมันอยู่
อ่ามันมันไม่ได้อยู่ในส่วนที่เป็นห้องเครื่องก็ ถ้าสตาร์ทเครื่องไปมันน่าจะ มันน่าจะได้อยู่ เนาะ หรือ
มันไม่ได้อยู่ห้องเครื่องใช่ไหม
ไม่ไม่ครับนี่แมว
ใช่ครับไม่ได้อยู่ห้องเครื่องแต่ว่ามันติดอยู่นี่แหละแถบแถบกระจังหน้าแถบ
เนี่ยตัวแมว แต่รูมันเล็กมันเข้าไปได้ไงไม่รู้
อ่า คุณผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมมุดลงไปดูใต้ท้องแล้วก็ไปดูแมวที่มันเป็นยังไงฮะไป
แล้วเราก็เรียกเลย
ไหนล่ะครับแมว
นะชื่อช่องเลยเนี่ย
sakchai Channel ครับ
นี่นี่
อะไรนะ sakchai Channel
ครับใช่โอ้นี่ครับ แขกผู้ชมท่านผู้ชมแค่ผู้แขกผู้ชมท่านตอนนี้เห็นเป็นขนขนเนี่ยแมวแน่นอนแหละครับเนี่ย นี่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 โอ้ยคุณพี่เราต้องถอดนะนี่ครับเนี่ย
นี่ครับ
ถ้างั้นเขาจะออกไม่ได้
ถอดตรงนี้ครับ
การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับจากการ วิเคราะห์พิจารณาแล้วนะครับแมวไปติดอยู่ในซอกของกระกระจังหน้ารถก็ แนวทางการ การช่วยเหลือก็ต้องก็ต้องถอดนะครับถอดนะครับเพราะว่าแมวไม่สามารถออกมาได้นะครับคงจะต้องให้ให้เจ้าของรถนำรถไปที่ศูนย์นะครับไปที่ศูนย์รถยนต์แล้วก็ให้ช่างผู้ชำนาญงานถอดรื้อนะครับแล้วก็ช่วยเหลือแมวนะครับ
เขาจะถอดยังไงต้องถอดไอ้นี่
ใช่ถอดสเกิร์ตออกพี่ ต้องถอดตัวเนี้ยตัวเดียว
บว หนึ่งวสิบตลิ่งชันเด็
เสียงเหมือนมาทางนี้แล้วนาย
บวหนึ่งวสิบตลิ่งชัน
เสียงเหมือนมาทางนี้แล้วอ่ะ
หนึ่งสองแปด
ยังอยู่
พระรามป้องกันแปดสองหนึ่งหกเปลี่ยน
ไล่ให้มันไปทางนู้นได้ไหม
ความรู้สึกเราเราว่าเสียงมันอยู่แถวนี้
แล้วพี่มารู้ตัวตอนไหนครับพี่ว่าแมวแมว
ก็ พี่อยู่ถนนพระรามสี่พี่ได้ยินเสียงแมวพี่ก็เลยมีความรู้สึก
ในรถเนี่ยขับรถอยู่แล้ว
ใช่แล้วก็เจอในวิทยุแล้วพี่ก็เลยกลับมาก็ได้ยินเสียงแมวอีกก็เลยเรียกรปภมาฟังว่าพี่จอดรถเสร็จ
ได้ยินเสียงไหมครับ แมว
พระรามป้องกันแปดสองหนึ่งหกเปลี่ยน
ฟังพี่หน่อยว่ามันมีเสียงแมวไหม
ฮะ
ป้องกันแปดสอง
มันมานี่แล้วมั้ง
เดินไปแล้วเหรอ
เห็นเห็นเสียงมันมาใกล้ฝั่งนี้ไง
กันแปดสองหนึ่งหกวสิบ
แสดงว่าห้องเครื่องมันของมันแล้วแหละ
และเลิกวสิบกรมอุทยานเปลี่ยน
แล้วนี่มันเดินไปตรงโน้นแล้วอ่ะ
นี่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 จับเลยนายเอาตัวมาคีบเอานี่นี่อยู่ตรงนี้
ป้องกันแปดสองหนึ่งหกวสิบวสิบสิบ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วครับเห็นแล้วนั่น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 เอาเอาตัวคีบมาตัวคีบมาอย่าเอามืออย่าเอามืออย่าเอามือ
หนึ่ง
เดินมาแล้ว
เออเอออันนั้นน่าน่าน่าจะออกได้แล้ว
ไม่ต้องไปถอด
ถ้ากระโดดลง
มันเหมือนมันกลัวพี่ มันกลัวพวกพี่ป่ะ
มันก็คงจะมีอะไรไล่มันนะครับมันก็เลยเข้าไปหาที่ซ่อนตัว อันดับแรกอาจจะเป็นพวกหมาพวก หมาไล่มัน วิธีการช่วยเหลือครับเราจะมีตัว ครีบ ตัวหนีบ
เก้าสามหนึ่งสอง
แล้วเราจะไปหนีบที่คอมันคอมันก็จะหักตาย
ห้าศูนย์หนึ่งงูเห่าความยาว หนึ่งจุดห้า เมตรเจ้าที่ดำเนินการเรียบร้อย
อ่า ผมจะส่องใช่ไหมฮะอ่าเรียบร้อย
ที่เกิดเหตุ เคหะฉลองกรุงโซนห้า
ก็ดูดูวิธีการดูวิธีการ
แยก
ตอนนี้เรา
สาม
เราล็อกไปที่คอมันเรียบร้อย ท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงดังกลัก
สังฆประชา
หักแล้วนะ
คอคอหักเหรออุ้ย มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับแขกผู้เกียรติทุกท่าน
เวลา
นะครับอ่าได้แล้วครับนะฮะ
เลิกวอสิบเวลา
สังเกตไปที่นิ้วของเจ้าหน้าที่ผมนะครับจะมีเลือดไหลอาบเลย
แจ้งเวลาเป็นข้อมูล
จับได้แล้วครับ
ถนนเชื่อมสัมพันธ์
ตัวเบลเลอร์เลยครับประมาณแปดเมตรครับผม
และ
ว้ายไม่ใช่งูฮะอันนี้นี่แมว
นอกจังหวัด
นิ้วหาย
อ่า อ้าวมานำโชคอ่ะโอ้โหอุ้ยสวยด้วยนะสวยด้วย แมวสีสวัสดด้วย
หลงบ้านเลยเนี่ยไป
ใช่ไหม
มาจากไหนมาจากบ้าน
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ให้แล้วกันนะครับคุณมาจากไหนครับเนี่ยโอ้โห เห็นไหม เขาจะพูดได้ยังไงครับเนี่ย
มันไม่ร้อนอ่ะพี่ปุ๊ก
เอออ่าโอเคนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งหนึ่งภารกิจนะครับที่สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยช่วยเหลือพี่น้องนะครับบรรเทาความเดือดร้อนนะครับเป็นภัยทุกอย่างนะครับเรามาช่วยด้วยใจนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับ sakchai Channel นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ ครับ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 ขอบคุณครับขอบคุณครับ อ๋อเขาติดรถมาจากรามคำแหง
ใช่
โอ้โหติดมาไกลด้วยนะ
ตายแล้วมันกินอะไรอ่ะทีนี้อ่ะ
นะครับดีนะดีนะไม่ตายเนาะ ครับ
มันคงจะหนีหลบไปตรงนู้นเพราะ
โอ้ขอบคุณมาก
ใช่ใช่มันร้อนมันร้อน
มันร้อนนะใช่ปะ
เครื่องอะดีมันไปโดนใบพงใบพัดเนาะ
ก็นั่นแหละยืนคุยกันว่าพี่จะเอาไปไหมเพราะว่า
ครับอื ม
กลัวมันจะตายก่อนนะก่อนจะถึงศูนย์นะ
อืม
โอ้ยตายแล้วมันสวยอยู่นะ
ครับ นะครับคุณพี่เขาเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำอย่างดีเลยต้องกราบขอบพระคุณเลยนะครับนะครับการการทำงานของเจ้าหน้าที่ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเรามาช่วยด้วยใจ นะครับเรา ครับภารกิจ เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับช่วยเหลือน้องแมว ติดที่ห้องเครื่องรถยนต์นะครับก็ เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมานำส่งเจ้าของไปที่เรียบร้อยนะครับครับพอเราช่วยเหลือ ประชาชนเรียบร้อยนะครับนำแมวออกจากรถเรียบร้อยเราเหลืออีกหนึ่งขั้นตอน
อ่า มาถึงอาชีพแล้วเงินเดือนเงินสิบเงินยูทูบนะ
นะครับอีกหนึ่งขั้นตอน นะครับก็คือการแจ้งรายงานเหตุนะครับมาดูว่าการแจ้งการรายงานเหตุ จะทำยังไงนะครับมาครับ
พระรามจากคลองเตยเปลี่ยน
คลองเตยเปลี่ยน
คลองเตยสามหนึ่งรถพร้อมกำลังสองนายวสิบสรพวแปด เปลี่ยน
คลองเตยวแปดเปลี่ยน
เหตุช่วยเหลือแมว ติด ภายในห้องเครื่องรถยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า แจ๊ส ทะเบียน แปดกไก่ขไข่หนึ่งแปดสามหก เจ้าหน้าที่ดำเนินการช่วยเหลือไปที่เรียบร้อย สถานที่เกิดเหตุภายในซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กทม เจ้าหน้าที่เรียกวแปดเมื่อเวลา สิบเอ็ด สี่สิบ
ตัวสิบ
เอ้ยเจ้าหน้าที่เรียกวสิบเมื่อเวลา
หนึ่ง
สิบเอ็ด สี่สิบ หมวดวแปดเปลี่ยน โอ้ย เขียนผิด
<laughs>
จากคลองเตยสามหนึ่งวสิบคลองเตยวแปด
เสร็จเรียบร้อยหนึ่งภารกิจของวันนี้นะครับเราก็ต้องรอรับแจ้งเหตุแบบนี้แหละครับนะครับมีประชาชนแจ้งเราก็ไปช่วยเหลือนะครับ
สองศูนย์ศูนย์
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณที่รับชมนะครับอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ